สวัสดีครับเพื่อนๆมาพบกับช่อง MooMoo Rangers นะครับ วันนี้มาอยู่กับเกม LINE Rangers ไอ ดี แปดนะครับ เดี๋ยวจะมาสุ่มกาชาเกียร์คริสต์มาสต่อเลยนะครับสำหรับ ไอ ดี แปดนะครับ สุ่มไปแล้วสอง ไอ ดี นะครับเป็น ไอ ดี เก้ากับสิบนะครับเดี๋ยวมาต่อ ไอ ดี แปดนะครับ ไอ ดี นี้ มีทั้งหมด เจ็ดพันหกร้อย รูบี้นะครับเป็นรูบี้ฟรีทั้งหมดเลยนะครับ ที่เก็บสะสมมายาวนานมากเลยนะครับ ก็ฟรีครับสำหรับ ไอ ดี นี้นะครับก็มีเติมเฉพาะแพ็กเกจผู้เล่นใหม่นะครับตอนนั้นแปดสิบเก้าบาทนะครับ ผมคงจะเปิดประมาณ สามพัน รูบี้นะครับสำหรับเกียร์คริสต์มาสนะครับ ก็อีก สี่พัน รูบี้ผมจะแบ่งไว้ไปเปิดเกียร์เซตโคลโบนะครับ ก็อยากได้หมวกของมาจีนะครับแล้วก็เสาธงของเบนิมารุนะครับ เกียร์ส่วนเกียร์คริสต์มาสนะครับที่น่าสนใจก็เป็นเกียร์กี่ดาวสามชิ้นนี้นะครับก็ลูกกวาด คริสต์มาสระดับสูงนะครับมีสี่ชิ้นนะครับ ก็เทียนคริสต์มาสนะครับแล้วก็หมวกรูดอฟคริสต์มาสแล้วก็กองประดับต้นไม้คริสต์มาสนะครับ ที่น่าสนใจนะครับเป็นเกียร์กี่ดาวนะครับอันนี้ก็เป็นเกียร์หกดาวนะครับ ส่วนเกียร์ห้าดาวนะครับ ก็ ถ้าเราเปิดได้มามันก็อัปเกรดไปเป็นเกียร์หกดาวนะครับไม่ จะเป็นชิ้นเดิมนะครับจะไม่เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนไปเป็นชิ้นอื่นนะครับกระดิ่งก็เป็นกระดิ่งนะครับชุดซันต้าก็เป็นเสื้อซันต้านะครับ ส่วนคทาเวทก็เป็นของคทานะครับ เนี่ยครับที่น่าสนใจมากก็คือเกียร์กี่ดาวนะครับ ยิ่งถ้าเป็นช่องสุดท้ายนี้จะดีใจมากเลยนะครับไปเลยครับ เพราะว่าเกียร์ช่องสุดท้ายก็มี ไอ้ รถแร่นะครับรถแร่สามสิบเปอร์นะครับเป็นเกียร์ชิ้นที่ดีมากครับ ไปครับรอบแรกครับ โอ้ได้เกียร์กี่ดาวนะครับ รอมายาวนานมากเลยครับเสื้อเซนต้านะครับ ชุดกระทานะครับกระทานะครับ ชุดซันต้านะครับกระดิ่งยังไม่มานะครับ กระดิ่งถือว่าเป็นเกียร์ เซตหกดาวที่ดีมากเลยนะครับเพราะว่าเขามีรถแร่นะครับมีใช้ skill โหลด skill แล้วก็ลดแร่นะครับ เป็นเกียร์ชิ้นที่ดีมาก ก็อยากได้มากๆนะครับอีก ได้หลายๆชิ้นยิ่งดีนะครับมาแล้วครับชิ้นแรกครับ แต่เกียร์เกียร์ดาวยังไม่มานะครับ นะครับสี่เปอร์นะครับก็ถือว่าโอเคครับลดแร่สี่เปอร์นะครับ ต่อเลยครับ ปึ๊บ ชุดซันต้านะครับรองเท้าเตียวหุยนะครับ โอ้ รอบนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ กระทานะครับ กระดิ่งครับโอ้ได้ค่าสูงอยู่นะครับเมื่อกี้นะครับ เกียร์กิดดาวไม่มานะครับ โอ้ออกยากมาก ชุดซันต้านะครับ กระทาครับ กระทาครับ กระดิ่งไม่ออกนะครับรอบนี้นะครับเกียร์กิดดาวก็ยังไม่โผล่เลยครับ เห็นของคนอื่นเขาเปิดได้กันเพียบเลยนะครับเกียร์กิดดาวครับ ผมเปิดไปสองไอดีนี่โผล่มาชิ้นเดียวนะครับเกียร์กิดดาวครับ ชึบชึบ กระดิ่งก็ไม่ออกนะครับ เกียร์ดาวไม่ออกก็ขอกระดิ่งบ้างนะครับ ได้กระดิ่งมาไม่กี่ชิ้นเลยนะครับเมื่อกี้นะครับ กระทาครับเสื้อ ออกไม่ค่อยดีเลยครับ โอ้ย หลังจากอัปเดตแล้วนะครับอัปเดต โอ้ได้กระดิ่งครับก็ถือว่าโอเคครับ เอาเกลือเข้ามาหรือเปล่าไม่รู้นะครับ อืมขอออกไปตั้งหลักก่อนครับ ภารกิจพิเศษ แปดรอบแล้วนะครับ ก็มีภารกิจพิเศษนะครับเป็นดาวเคราะห์ คริสต์มาสนะครับก็มีให้เรามาเล่นนะครับทำภารกิจนะครับ ก็มีขนนกนะครับแล้วก็ นะครับ ของรางวัลคริสต์มาสนะครับ ก็เพื่อนๆต้องเข้ามาเล่นนะครับไปเลยครับต่อครับ อืม ชุดซันต้านะครับคาถาครับ คาถาครับ โอ้ยกระดิ่งไม่ออกเลยคาถาครับ เกลือทุกอดีแล้วมั้ง โอเคกินดาวมาสักชิ้นสองชิ้นหน่อยครับ กระทา ชุดซันต้ากระดิ่ง โอ้ย ไม่ออกเลยเกียร์กินดาวไปไหนหมดเนี่ย กระทา ชุดซันต้ากระทา กระดิ่ง เนี่ยครับเกียร์กินดาวยังไม่โผล่เลยครับ โอ้ มันจะเกลือเกลือโผล่มาถึงไอดีรองหมดแล้วมั้ง ทางไอดีหลักไอดีรองเลยนะครับที่สุ่มเกียร์เนี่ย ไม่เคยประสบผลสำเร็จเลยครับ โอ้รอบนี้เกลือครับ โอ้ยทำไมมันจะเกลือจังเนี่ย โอ้กระดิ่งก็ออกน้อยมากเลยนะครับ ค้างเลยครับ โอ้ยเนาะ ขอเกียร์เกียร์ดาวหน่อยครับเกมครับ กระดิ่งก็ได้ครับกระดิ่งเยอะๆก็ได้ครับ เนี่ยโอเค มาอีกไหมครับกระดิ่งครับ โอเคโอ้ค่าต่ำนะครับ แต่เกียร์เกียร์ดาวยังไม่มานะครับ ชึบ ชุดซันต้าได้ค่าทองเลยนะครับ โอ้ได้แล้วครับ ขอบคุณครับ มานะครับมาชิ้นหนึ่งนะครับ แต่ว่าช่องอาวุธไม่ออกนะครับ ครบยังครับ ว่าจะลองเปิดครบแล้วครับสิบห้าครั้งนะครับ ดูนะครับเกียร์เกียร์ดาวจะมาไหมครับ อันนี้เป็นเซตโคโลโบนะครับสำหรับหีบสุ่มนะครับ ชิป โอ้ได้เกียร์กี่ดาวครับ <laughs> ขอบคุณมากครับเกมครับ ถือว่าโชคดีนะครับเนี่ย เพราะว่าปกติ ไอ ดี เก้าผมเปิดไป สามพัน รูบี้แล้วมันออก เกียร์หกดาวนะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับเกมครับ กาชาใช่ไหม สิบห้าครั้งนะเดี๋ยว สี่พัน รูบี้นะครับ อืมจะเอาอีกสักหน่อยไหม ใจอยากได้กระดิ่งอีกนะครับ กระดิ่งออกน้อยมากเลยนะครับเมื่อกี้ครับอุปกรณ์ หนึ่งสอง สามสี่ห้าหกกระดิ่งออกเจ็ดชิ้นนะครับ เจ็ด เดี๋ยวขอลองอีกสัก หน่อยนะครับอุปกรณ์ ต่อเลยครับ ชึบสุซันต้านะครับ กระทา โอ้เกลือครับชิ้นนี้โอ้ได้เทียนคริสต์มาสครับเป็นเทียนคริสต์มาสชิ้นแรกนะครับสำหรับ สิบ ไอ ดี ผมนะครับผมไม่สิบ ไอ ดี ผมไม่เคยได้เลยนะครับสำหรับชิ้นนี้ครับเป็นชิ้นแรกครับ โอเคครับขอบคุณมากครับผม โอ้ถือว่าคุ้มกับการเสี่ยงนะครับเมื่อกี้นะครับ ถ้าถอดใจนี้ไม่ได้เลยนะครับ ทีแรกผมว่าผมจะถอดใจนะครับตัดสินใจมาสุ่มได้เลยนะครับ โอเคครับขอบคุณครับ ไปต่อเลยครับ เดี๋ยวให้มันเหลือสัก สี่พัน รูบี้นะครับ เพราะว่าวันนี้ ไอ้ผมต้องเตรียมของกลับบ้านเดินทางกลับบ้านนะครับต่างจังหวัดนะครับ เพราะว่ามันทำงานที่สมุทรปราการนะครับจะกลับชัยภูมิครับ ก็เลยต้องรีบทำคลิปนะครับแล้วก็เตรียมของเตรียมอะไรนะครับ ก็เพื่อนๆเดินทางก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับสำหรับใครที่เดินทางกลับบ้านหรือว่าไปเที่ยวอะไรนะครับ โอเคครับกระดิ่งครับ ซื้อขอมาอีกได้ไหมครับกระดิ่งครับ ไม่มาครับมา ชิ้นเดียวนะครับแล้วซันต้านะครับ กระดิ่งนี้ถือว่าดีนะครับ เพราะว่าเขามีรถแร่แต่อูได้มาอีกแล้วครับขอบคุณมากครับผมชิ้นนี้ที่ตามหานะครับ แล้วก็ชิ้น เกียร์วุธนะครับ เกลือครับชิ้นนี้ครับ โอ้ถือว่าออกอยู่นะครับ ได้เกียร์กิจดาวมาสามชิ้นแล้วนะครับ ตามอีกสักหน่อยไหมเนี่ย <laughs> เดี๋ยวนะครับขอไล่ดูพาร์ทก่อนนะครับ รออีกสักสองรอบนะ เดี๋ยวค่อยมาต่อเปิดต่อกันนะครับ อ๋อ สั่นแล้ว <laughs> ได้ เกียร์ใช่ไหม ก็ได้มา เป็นกับหีบสุ่มการันตีนะครับ เป็นได้มาหนึ่งสองสามสี่ได้มาสี่ชิ้นแล้วนะครับเจอกี่ดาวครับ โอ้ กระดิ่งครับค่าต่ำนะครับ รอบนี้เกลือครับ มาไหมครับกระดิ่งนะครับ มาครับโอเคมาอีกครับขอเยอะๆนะครับกระดิ่งครับ โอเคครับรอบนี้ก็ถือว่าโอเคครับออกสองชิ้นนะครับกระดิ่ง เดี๋ยวขอ ดูพาร์ทก่อนนะครับกี่รอบแล้วครับ เดี๋ยวผมจะขอกักรูบี้ไว้ไปสุ่มเซตเกียร์โคโลโบด้วยนะครับ ถ้าสุ่มอีกพันหนึ่งใช่ไหม อีกพันหนึ่ง ถ้าอีกพันหนึ่ง ก็จะได้หีบลุ้นหีบสุ่มไปเลยนะครับ เดี๋ยวขอ นับเกียร์กระดิ่งก่อนนะครับอุปกรณ์ถ้าเกียร์กระดิ่งมีเยอะผมจะหยุดนะครับ หนึ่งสองสาม สี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้า สิบโอเคนะครับเกียร์กระดิ่งมีสิบชิ้นแล้วครับ อาจจะพักก่อนนะครับ จะไปต่อ ก็กำลังมันมือนะครับ โอเคครับขอ พักไว้ก่อนดีกว่าครับไปดูสรุปอุปกรณ์เรานะครับ ที่เราได้มานะครับ ได้เกียร์เกตดาวช่องแรกมาหนึ่งชิ้นนะครับได้เทียนคิดมานะครับ ไปกดขายไม่ได้นะครับ กดขายนี่ร้องเลยนะครับ โอ้ได้คาถาเยอะเหมือนกันนะครับ ชิ้นนี้ไม่ใช่ โอเค ยี่สิบสาม ได้คาถามายี่สิบสองนะครับแล้วก็เทียนคริสต์มาส หนึ่งอันนะครับหนึ่งชิ้นนะครับ กดปิดออกนะครับอย่าไปกดขายนะครับช่องกลางไม่ได้เกียร์เกตดาวนะครับ ขาย ดูจะได้มากี่ชิ้นครับ โอ้ได้เยอะอยู่นะครับช่องกลางครับ ก็ยี่สิบสองชิ้นนะครับ ปิดออกไปครับปิดกากบาทนะครับอย่าไปกดขายนะครับ ดูช่องสุดท้ายแล้วนะครับ ดูกระดิ่งก่อนนะครับ ได้กระดิ่งมาสิบเอ็ดชิ้นนะครับ ใช่ไหม สิบเอ็ดชิ้นครับ แล้วก็ ที่ประดับของคริสต์มาสนะครับสองชิ้นครับ แล้วก็หมวกของมากีนะครับ ถือว่าประสบผลสำเร็จนะครับไอดีนี้ครับทำได้ครับได้เกียร์เกตดาวมาสี่ชิ้นนะครับ ก็จะได้ยกระดับทีมเรานะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ใครยังไม่รู้นะครับมันล็อกได้นะครับปิดลูกกุญแจนะครับ เนี่ยครับมันจะขายไม่ได้นะครับอย่าลืมล็อกนะครับ ไม่งั้นเราไปกดขายนี้เศร้าเลยนะครับ นี่ครับล็อกเลยนะครับเกียร์ชิ้นไหนที่เราจะเก็บนะครับ เนี่ยอย่างพวกกระดิ่งพวกนี้ต้องล็อกนะครับ ผมเคยพลาดมาหลายรอบนะครับบางทีเบอร์เบอร์นะครับ เผื่อขายไปหลายชิ้นก็มีครับ โอเคครับสำหรับคลิปสุ่มกาชาพิเศษเฉพาะช่วงนะครับเกียร์คริสต์มาส ผมก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่มีเพื่อนในเกม LINE Rangers ยังไม่เยอะนะครับ อยากเป็นเพื่อนกับผมนะครับผมมีทั้งหมดสิบ ไอ ดี เดี๋ยวผมทิ้ง ไอ ดี ไลน์ไว้ข้างล่างคลิปนะครับ สามารถ add เข้ามาเป็นเพื่อนเพื่อส่งคะแนนแต้มเวียบกันได้นะครับหรือว่าจะนำทีมผมไปหย่อนช่วยได้นะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ช่องน้องใหม่ MooMoo Rangers เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับสวัสดีครับ